การทำงานคนเดียววิธีการมันอาจจะแตกต่างจากการทำงานแบบมีผู้ช่วยหรือว่าหลายคนสักนิดนึงนะครับ อย่างตรงนี้เป็นการมุงหลังคาลอน snap block ทรงนอร์ดิกคนเดียวเลยนะครับผมซึ่งมันก็จะลำบากนิดนึงนะครับ ผมก็มีวิธีการทำงานให้มันง่ายขึ้นเร็วขึ้นปลอดภัยขึ้นนะครับผมอย่างตรงนี้นะครับถ้าปกติทั่วไปเวลาที่ช่างเขาทำนะครับเขาก็จะใช้เป็นเชือกในการขึงเพื่อให้ได้แนวหลังคาตรงชายคาที่เหลือลงมานะครับผมซึ่งถ้าทำหลายคนแบบนั้นก็โอเคนะครับ แต่วิธีการที่ผมทำก็คือผมจะใช้เศษเหล็กเชื่อมตรงนี้เลยนะครับผม สามจุดนะครับ หัวท้ายกลางนะครับผมเพื่อเอาเหล็กตัวยาวตรงนี้นะครับ ขึ้นไปวาง แล้วก็วัดหัวท้ายกลางให้เท่ากันนะครับผมเวลาที่ผมเอาแผ่นหลังคาขึ้นไปก็สามารถวางได้เลยนะครับ หลังคาก็จะไม่ไหลลงมานะครับ ผมการทำงานคนเดียวก็ค่อนข้างที่จะสะดวกนะครับ มันก็จะไหลมาชนกับเหล็กที่ผมทำเป็นการชนไว้ แล้วก็ได้แนวชายคาเป๊ะเลยนะครับ ผมเท่ากันอย่างนี้นะครับผมก็เป็นวิธีการทำงานคนเดียวนะครับ เราต้องหาดัดแปลงพลิกแพลงเอาหน้างานนะครับ ผมซึ่งจริงๆแล้วมันก็ช้ากว่าลำบากกว่านะครับผมอย่างที่ผมทำเนี่ยสองแผ่นนะครับ เพื่อหาแนวเฉยๆนะครับ ก็ปาเข้าไปเกือบวันหนึ่งแล้วนะครับ ผมซึ่งมันช้านะครับ แต่ว่าก็โอเคนะครับ เราไม่ต้องไปทะเลาะกับใคร ไม่ต้องไปมีปัญหากับใครนะครับ ผมอยากได้แบบไหนก็ทำแบบนั้นนะครับ มีคนเดียวที่เราทะเลาะด้วยก็คือเมียเราแค่นั้นเองนะครับ ผมก็ยังไงก็ฝากคอนเทนต์นี้ไว้ด้วยนะครับ ผมจะสร้างบ้านนอร์ดิกหลังนี้ให้เพื่อนๆดูตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ดูจบทำเป็นแน่นอนนะครับ ผมบ๊ายบายครับ